คือตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยอาการเขาแบบว่าวิ่งไม่ออกเหยียบลื่นวิ่งลื่นเหมือนรถคลัตช์หมดถ่ายน้ำมันเกียร์ครั้งแรกเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยคือแบบเหม็น แล้วถ้าเราก็เลยย้อนถามลูกค้าว่าพี่เคยเปลี่ยนไหมไม่เคยเลย คือทุกอย่างอ่ะอย่างของเหลวมันมีระยะของเขาถ้าคุณไม่ทำตามระยะน้ำมันก็ต้องมีหมดสภาพเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
ปัญหาของคนที่ใช้งานรถหนักๆ เกียร์เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาบ่อยๆ เข้าเกียร์ก็ยาก เกียร์กระตุก ซึ่งทุกปัญหาของเกียร์หากไม่รีบซ่อมก็จะส่งผลร้ายต่อชิ้นส่วนอื่นๆของรถด้วย แต่ถ้าเรานะคะรู้จักวิธีการดูแลบำรุงรักษาเกียร์อย่างถูกต้อง ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้ โลกรถยนต์วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงดูแลรักษารถที่ใช้งานหนัก คุณหนึ่ง กิติเชษฐ์ กิติกำพลรัตน์ เจ้าของอู่พรพิพัฒน์มาแนะนำเคล็ดลับดีๆกันค่ะ
ตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่อู่ที่มีความชำนิชำนาญนะคะ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษารถโตโยต้ารถ Honda นะคะ อยู่ที่อู่พรพิพัฒน์ค่ะ ซึ่งอู่พรพิพัฒน์เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะเขาทำอู่แท็กซี่มาก่อนนะคะ เรียกได้ว่าทั้งซ่อมเองบำรุงรักษาเองในตัวเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปพบกับคุณหนึ่ง เจ้าของอู่พรพิพัฒน์กันค่ะสวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
เมื่อก่อนนี้ทำอู่แท็กซี่มาก่อนใช่ไหมคะ
จริงๆส่วนตัวผมทำมาประมาณ17ปีครับผมมีอยู่ตั้งแต่200ถึง300คันก็วนอยู่ประมาณนี้ครับผมแล้วพอมาเจอพิษโควิดก็เหมือนกับเราต้องปรับตัว
อืม
หลายๆอย่างปรับตัวแล้วก็มาทำเกี่ยวกับพวกซ่อมรถโตโยต้าฮอนด้าที่เป็นรถบ้านจริงๆ
อาก็คือจากการที่เราทำเป็นอู่แท็กซี่ซ่อมเองบำรุงรักษาเอง
ครับผม ใช่ครับผมมาเปิดอู่เองทำเองใช่ครับผม
กลับมาเปิดอู่เป็นอู่พรพิพัฒน์ ก็คือในเรื่องของรถบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหายห่วงทีนี้ด้วยความที่ว่าแท็กซี่เขาวิ่งงานหนักเปลี่ยนหลายมือแบบนี้นะคะนอกจากในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มันจะสึกหรอเรื่องของการบำรุงรักษาที่ต้องแบบว่า
ครับผม อือฮึ อือฮึ
จะต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วเนี่ยในเรื่องของเกียร์เอง
ใช่ อือฮึ
ก็รู้สึกว่าจะไม่แพ้กันเลย
ก็ถือว่าหนักหน่วงในสำหรับแท็กซี่ครับผมใช่
อืม ค่ะ ในเรื่องของปัญหาเกียร์ที่เราเจอมา มีอะไรบ้าง
ถ้าจริงๆอะนอกจากแท็กซี่แล้วรถบ้านก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอก็คือเจอมันเหมือนกันหนึ่งคือน้ำมันเกียร์ไหม้
อืม อืม
สองผ้าคลัตช์ ร่อนละลายมาจากน้ำมันเกียร์ที่หมดสภาพอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ตามอายุระยะการใช้งานก็มาเยอะๆก็อาจจะมีเรื่องของ พวกตัว O-ring ที่มันเสื่อมสภาพ
อืม
ครับผมจากน้ำมันเกียร์ที่มันหมดสภาพมันเป็นไปได้หมดเลยน้ำมันเกียร์นี่คือสำคัญมาก
สำคัญมากเลย
ครับผมใช่
ทีนี้แบบที่เราเจอหนักๆเลย อาการเกียร์ที่หนักที่สุดที่เคยเจอมา
หนักที่สุดนะหนักที่สุดนะน้ำมันเกียร์ไหม้ไหม้นี่คือจากสีแดงๆกลายเป็นสีดำดำแบบดำแล้วมีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นเลยคือตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยอาการเขาแบบว่าวิ่งไม่ออกเหยียบลื่นวิ่งลื่นเหมือนรถคลัตช์หมด
อืม
พอขับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยถ่ายน้ำมันเกียร์ครั้งแรกเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยคือแบบเหม็นแบบแล้วถ้าเราก็เลยย้อนถามลูกค้าว่าพี่เคยเปลี่ยนไหมไม่เคยเลย
อืม เท่าที่ฟังมาเนี่ยในเรื่องของของเหลว กับตัวเกียร์เนี่ยสำคัญมากๆเลย
สำคัญครับผม
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมใช้ทำแท็กซี่นะทำแท็กซี่เลยดีกว่าแล้วเรามาเจอน้ำมันเกียร์ของทาง S-Oil ได้มาลองใช้ดูติดใจ ถ้าน้ำมันเกียร์เขาไม่ดีเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมเราลองมาตั้งแต่หลายๆแบรนด์ก็คือมันมีหลายแบรนด์นั่นแหละก็ลองมาจนมาเจอตัว S-Oil แล้วเรามาลองใช้จริง สำหรับแท็กซี่เนี่ยผมใช้การ flushing ทุกๆ 50,000 กิโลพอครบแสนโลแล้วก็จะ flushing พอเปิดอ่านเสียงกรองอีกเป็น step
อืม
ใช่แล้วหลังจากที่เราใช้ของเขาอะแท็กซี่ก็รู้ๆอยู่ว่ามันดุเดือดขนาดไหนเวลาเราวิ่งเวลาเรา change เกียร์หรือขับกระแทกกระทั้นคนขับเขาก็ขับเหยียบหนักเอาการอะ
ค่ะ อืม
แล้วแต่ว่าหลังจากที่เราทำตามระยะน้ำมันเกียร์คุณภาพเขาออกมาเฮ้ยสุดยอด
การเสื่อมของเกียร์นอกจากระยะทางที่มันวิ่งโหดๆแล้วที่จะทำให้เกียร์มันสึกหรอได้ง่าย ในเรื่องของพฤติกรรมการขับนี่เป็นสาเหตุไหม
จริงๆถามว่า ด้วยไหมมันก็ไม่ ได้เกี่ยวกับการพฤติกรรมการขับขี่หรอกเพราะว่าในส่วนของรถ NA อ่ะมันก็คือเขาก็ออกแบบมาให้ขับแบบโหดได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วมาจากที่น้ำมันเกียร์หมดสภาพอาจจะใช้ผิดยี่ห้อผิดแบบไปใช้เอาน้ำมันเกียร์
อื ม
CVT แต่คุณไปเอา ATF มาใส่เรียบร้อยครับพังแน่นอนครับผมประมาณนี้
อืม เพราะฉะนั้นน้ำมันเกียร์ถ้าสรุปง่ายๆมีทั้งหมดกี่แบบคะ
น้ำมันเกียร์ในตลาดบ้านเราตอนนี้คือ1แยกออกมาเลยคือ1ATF 2 CVT หลักใหญ่ๆที่เขาใช้กันครับผมมี
อืม
ATF CVT ตอนนี้ ATF ก็จะเป็นพวกเกียร์ที่เป็นแบบ4 speed 5 speed 6 speed ตัวใหม่ๆอย่าง Toyota Revo ก็จะเป็น6 speed อันนั้นจะเป็นพวก ATF WS
อา
ซึ่งมันก็จะมา match กับตัว S-Oil ที่เป็นตัว VI
อืม
อันนั้นคือตัวเป๊ะส่วน CVT ที่ใช้กับ Toyota Honda Nissan ก็จะมา match กับตัว S-Oil ที่เป็นถัง 20 ปีของเขาตัวนี้
อาค่ะ
ใช่นะครับผม
ซึ่งเหตุเมื่อกี้คุณหนึ่งบอกว่าถ้าเราเติมน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบผิดประเภท
ผิดประเภทถ้าอย่าง CVT แล้วคุณเอา ATF มาใส่ปุ๊บสายพานเกียร์ก็จะมีปัญหาแล้วมีการสึกหรอมีการลื่นมีอะไรประมาณนี้เพราะว่าน้ำมันเกียร์มันไม่เกาะที่ตัวสายพาน
ค่ะ อืม
ครับผมเพราะว่านั้นน้ำมันเกียร์
ค่ะ
CVT เนี่ยมันเป็นเฉพาะเจาะจงคุณต้องใช้ให้ถูกต้องถ้าคุณใช้ผิดปุ๊บเกียร์พังครับผม
แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรอะที่ทำให้คนใส่น้ำมันเกียร์ผิดได้
คือหนึ่งอ่ะอย่างลูกค้าบางคนเขาไม่รู้เรื่องระบบเกียร์นะครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ศึกษาหรืออู่บางทีอาจจะแบบไม่ได้รู้
อืม
เจาะจงถึงขนาดขั้นนั้น จริงๆอ่ะถ้าแนะนำก็คือโทรมาถามอ่ะผมบอกหมดนะผมไม่ได้ซีเรียสใช่แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนถ่ายเรื่องอะไรพวกนี้อย่างรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเวลาเช็ครถน้ำมันเกียร์ก็คือ
อืม
ไม่สามารถที่จะ เช็คเหมือนรุ่นเก่าๆได้มันต้องมานั่งขึ้นฮอยแล้วทำการเช็คล้นอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
มันมีน้ำมันเกียร์อะไรบ้างที่สามารถทำให้รถของเราเนี่ยมันวิ่งได้ดีขึ้นใช้ได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันต้องมีคุณสมบัติอะไรน้ำมันเกียร์ยี่ห้อนี้มันถึงเป็นน้ำมันเกียร์ที่ดีที่เราจะมาใส่กับรถซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็คือใส่กับรถแท็กซี่มาแล้ว
อืม อ่าฮะ ก็คือหลังจากที่ลองมาในหลายยี่ห้ออะก็พอเรามาใช้ของทาง S-Oil เนี่ยหนึ่งคือเขาอะทนความร้อนได้สองเขาทนแรงเฉือนแรงกระชากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเกียร์คุณสมบัติของเขาเนี่ย
อืม
มันช่วยยืดอายุการใช้งานปกติอย่างบางทีอะผมเองอะบางทีเราก็ลืมที่เราจะถ่ายเขาตามระยะ
อืม ค่ะ
ยืดจาก50,000ไป80,000แต่มันก็ยังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือประสบการณ์ที่เราใช้กับตัวเองเราไม่สามารถตอบได้ว่ายี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนไม่ดีเพราะเราไม่ได้ลองหมดทุกยี่ห้อแต่ถ้าณตอนนี้
อืมค่ะ อา
S Oil เนี่ยเราลองมาแล้วใช่ถ้าสำหรับรถบ้านนี่คือแบบอย่างนี้เลย
อืมค่ะ คือถ้าแท็กซี่ใช้แล้วดีรถบ้านไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดถึงใช่ครับผม
นั่นคือดีมากๆแล้ว
ดีใช่
บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทีเดียวจบแต่มันก็ยังมีในเรื่องของการทำความสะอาดอย่างเช่นของการ
อือฮึ
flushing เกียร์
flushing เกียร์ครับผม
มันมีความสำคัญไหม
การ flushing เกียร์กับการเปลี่ยนถ่ายธรรมดาจริงๆการ flushing เกียร์เราสามารถดึงน้ำมันเก่าที่อยู่ในระบบเกียร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
torque ชุดวาล์ว body ชุดสมองเกียร์ ชุดหม้อคลัตช์ในแต่ละห้องแต่ละอันนั้นอ่ะมันสามารถออกมาได้หมด 100%หมดจดใช่แต่ถ้าเราถ่ายธรรมดาปุ๊บคุณถ่ายได้ประมาณแค่2ลิตรกว่า3ลิตรมันก็หมดแล้ว
อา อืม
ใช่แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันยังค้างอยู่มันออกมาไม่หมดมันเลยต้องมีการเข้าเอา flushing เข้ามาเสริม ครับผมก็คือฟอกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เป็นการ
อืม
flushing เอาน้ำมันเก่ามาและแทนที่ด้วยน้ำมันใหม่ทั้งหมดทางอู่ผมใช้เป็นวิธีแบบว่าเราใช้น้ำมันใหม่ไล่น้ำมันเก่า
อืม
เราไม่ได้เอาน้ำยาแปลกปลอมเข้าไปล้างในระบบเกียร์ครับผม
อย่างรถที่ เขาเรียกว่าไม่เคยทำการ flushing เกียร์เลยกับรถที่
อือฮึ
flushing เกียร์ตามระยะ
ตามระยะ
มันมีข้อแตกต่างกันไหม
สำหรับรถที่ไม่เคย flushing อ่ะถ้าเก่าๆมากๆบางทีผมก็ไม่ค่อยกล้า flush ให้เพราะมันมีเอฟเฟกต์
อา
ครับผมอาจจะทำให้เกียร์เขามีปัญหาอะไรประมาณนี้แล้วก็การรถที่ทำการ flushing เกียร์มาเป็นระยะเนี่ยคือหนึ่ง น้ำมันเกียร์ที่เขาถ่ายออกมามันไม่ได้สกปรกหรืออะไรมันแค่คล้ำครับผมแต่ว่า
อืม
ตัวน้ำมันเกียร์ที่มันไม่ได้หมดสภาพแล้วถ่ายตามระยะเนี่ยมันไม่ไปทำลายชุดซีลยางในระบบเกียร์ครับผม
ค่ะเห็นว่าถ้าเกิดแบบ ตัวเกียร์ที่ไม่เคย flushing เลยอะมันเหมือนมันจะมีคราบตะกรันเกาะอยู่ใช่ไหมคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอม
อือฮึ
flushing เลยเราใส่น้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วก็ใส่อย่างนั้นไม่เคย flushing เลย
อือฮึ
มันจะมีผลต่อการใช้งานหรืออายุยังไงบ้างไหม <chuckles>
ระยะยาวเนี่ยมีแน่นอนครับผมเพราะว่าน้ำมันเกียร์ถ้าเราไม่เคยถ่ายหรือเราไม่ได้ถ่ายตามระยะแล้วเราไม่เคย flushing ด้วยแล้วมันออกไม่หมด
อืม
อ่าฮะเหมือนกับเราเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำมันใหม่ น้ำมันเก่าถ้าคุณถ่ายน้ำมันเก่ามาสมมติน้ำมันมีอยู่8ลิตรแล้วคุณถ่ายน้ำมันออกมาได้3ลิตรแล้วคุณเติมเข้าไปน้ำมันเก่าน้ำมันใหม่ผสมกันมันก็กลายเป็นน้ำมันเก่าอยู่ดี
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับผมมันไม่หมด
อืม
100%
เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นอู่แล้วเนาะก็ <chuckles>
ก็ เป็นอู่ flushing มาก่อนเราจริงๆผมทำ
ใช่
flushing เกียร์มาตั้งแต่ตอนโควิด
อืม
ครับผมก็ทำยี่ห้อ S Oil ก็ flush กันมาเยอะมากๆหลายๆกันจนตอนนี้คือแบบข้างนอกเขา flush กันโอ้โหหูหลับตับไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ flush กัน
ค่ะ ซึ่งการ flushing เนี่ยเนาะมันจริงๆของเหลวที่การจากการ flush เนี่ยมันก็ต้องมีคุณสมบัติอะไรที่พิเศษหรือว่าดีงามที่เราจะมาเอามาให้ทำให้กับลูกค้าอย่างงี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าทางบ้านที่แบบว่าเขาอาจจะกำลังมองหาอู่ดีๆสักอู่หนึ่งหรือกำลังมองหาตัวช่วยเกี่ยวกับของเหลวที่มีคุณสมบัติที่เขาต้องการ
อือฮึ ใช่ครับผม ครับผม อืม
มันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรเกี่ยวกับน้ำมันในการ flushing มันจะต้องมีอะไรแบบดีบ้าง
มันช่วยเรื่องของความร้อนลดความร้อนของในระบบเกียร์ถ่ายเทความร้อนของระบบเกียร์ได้ดีครับผมถ้านั้น
อืม
ตัวเกียร์เนี่ยมันก็มีการใช้ oil เกียร์มีน้ำหม้อน้ำมาบนระบายน้ำมันเกียร์อีกทีหนึ่งครับผมเพราะฉะนั้นน้ำมันเกียร์ที่ดีอ่ะมันก็ต้องถ่ายเทความร้อนได้รวดเร็ว
อืม
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วการที่เราจะ flushing หรือว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยปกติแล้วคู่มือรถเขาจะให้เปลี่ยนประมาณเท่าไรระยะเท่าไร
ถ้าเอาตามอย่างบางเอาอย่างที่ผมทำประจำก่อนนะผมทำทุก
ค่ะ
40,000 ถ้าถ่ายธรรมดา
อา40,000 โล
แต่สำหรับลูกค้าที่ใช้ flushing เป็นหลักก็ 50,000 เจอกันทีหนึ่งครับผมแต่อย่างศูนย์ บางที่เขาก็ long life คือไม่ต้องถ่ายเลยคือใช้ได้เลยแต่จริงมันอยู่ไม่ได้พอคุณหมดการันตีศูนย์ปุ๊บเกียร์คุณพังละเพราะคุณไม่ได้ถ่ายนั่นแหละฮะแต่การ
อ๋อ อืม ค่ะ
flushing มันเป็นการอะไรก็อะไร การทำเชิงป้องกัน เราป้องกันไว้ก่อนก่อนที่มันจะเกิดปัญหาในอนาคตซึ่งเราตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะไปเกิดตอนไหนแต่ระยะท้ายๆอ่ะไมล์
อืม
200,000 กว่า 300,000 กว่าก็อาจจะมีเอฟเฟกต์มีผล
อยากจะให้แนะนำสำหรับใครที่ไม่อยากจะแบบเกียร์มันพังก่อนเวลา
เกียร์มีปัญหา
มีปัญหาก่อนเวลามีวิธีการหรือเทคนิคอะไรที่ทำให้ช่วยยืดอายุเกียร์ให้ได้ใช้นานขึ้นไหมคะ
ก็ อย่างแรกเลยคือ ถ่ายของเหลวเนี่ยตามระยะน้ำมันเกียร์ถ่ายตามระยะ
อืม
flushing ก็ทุก 50,000 กิโล
ค่ะ
พอครบแสนคุณก็เปิดอ่านเบรกแล้วก็ flushing อีกอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างอ่ะอย่างของเหลวมันมีระยะของเขาถ้าคุณไม่ทำตามระยะน้ำมันก็ต้องมีหมดสภาพเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วฝากไว้หน่อยการ
อืม
flushing ไม่ได้ทำให้เกียร์พัง
อืม
นะครับผมบางทีลูกค้าไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคุณ flushing แล้วเกียร์พังแต่จริงไม่ใช่หรอกคือการ flushing อ่ะมันเป็นการดูแลอยู่แล้วยิ่ง flush ปุ๊บคุณ flush ปุ๊บคุณเปิดอ่านเบรกแล้วคุณ flushing พร้อมกันเนี่ยหนึ่งเกียร์คุณ smooth
อืม
ขับขี่ smooth อัตราเร่งคุณมาประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมการ flushing ดีครับผม
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้อู่พรพิพัฒน์นะคะคุณหนึ่ง
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลรักษาเกียร์หรือว่ามีการบริการอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องเกียร์
ครับผมก็ทางอู่พรพิพัฒน์นะตอนนี้คือหนึ่งมีบริการตั้งแต่ ถ่ายของเหลวครบวงจรนะครับผมบริการ test ล้างหัวฉีดบริการ flushing นะครับผมแล้วก็ ศูนย์ติดตั้งแก๊สนะครับผมครบวงจรอีกเหมือนกันแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับเปลี่ยนยางถอดถ่วงครบเซตอยู่ในอู่แล้วก็เป็น one stop service ที่เดียวนะครับผมที่นี่ครับผม
ค่ะ เรียกได้ว่าครบวงจรมากๆเลยแล้วอยากให้ช่วยแบบว่าแนะนำของเหลวที่ดีหน่อย
ใช่ครับผม อ่ะโอเคถ้าเป็น S Oil ก็คือณตอนนี้น้ำมันเกียร์ก็ผมใช้มาก่อนผมบอกอยู่แล้วว่ามันดีแน่นอนนะครับผมทีนี้แล้วก็มีในเรื่องของน้ำมันเครื่องที่เป็นตัวโก 530นะครับผมตัวที่เป็นสีทองตัวนี้ทางอู่ใช้อยู่ค่อนข้างดีนะครับผมแรงเฉือนดีมากการขับขี่การกระแทกคันเร่งประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยมอันนี้ยอมรับแล้วก็ตัวโกเนี่ยได้ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับผมสามารถเอาไปใส่ได้หมดเลยสบายแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาที่เป็นตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
S Oil ที่เป็นตัว 0W16 เดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งข่าวกันนะครับผม
ค่ะเจ้าของอู่การันตีให้ขนาดนี้แล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของอู่พรพิพัฒน์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาเป็นลูกค้าอู่อยู่ที่ไหนคะ
ใช่ ครับผม อู่อยู่พุทธมณฑลสาย1เพชรเกษมบางแคนะครับผม แขวงบางด้วนเขตภาษีเจริญครับผมกรุงเทพแล้วก็เบอร์โทร 0917894962 ครับผม Facebook ก็ติดตามได้เลยว่าอู่พรพิพัฒน์ครับผม
ค่ะ
ขึ้นเลย
ก็ไกลๆก็มาใช้บริการกันได้ที่อู่พรพิพัฒน์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหนึ่งเจ้าของอู่พรพิพัฒน์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ